เหยียบถ้วยจานที่บริเวณพื้นร้านนั้นแตกเสียหายด้วย ขณะที่นายเสกสรรเที่ยงพลับผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้กล่าวว่า
นี่ช้างโทนนะครับที่ ปกติ
ในช่วงกลางคืนที่ผ่านมานั้นมีช้างเพศผู้ได้เข้ามาที่บริเวณหน้าที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แล้วยังได้ใช้งาและงวง ดันบริเวณกระจกข้างห้องครัว เนื่องจากว่าได้กลิ่นเกลือหรือว่าซอสที่ใช้ในการปรุงอาหารนะคะ จากนั้นก็เดินไปที่บริเวณริมคลองตะคอนกัดกินต้นไม้ไปหนึ่งต้น ก่อนที่จะเดินหายเข้าป่าไป ปัจจุบันค่ะมีช้างออกมาหากินอยู่ที่ประมาณ ห้า สายนะคะจำนวน ห้า สายนี้จะมาจากบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งก็จะมีมากกว่า สามร้อย ตัว โดยเส้นทางที่ช้างนิยมออกไปเดินนั้นก็คือบริเวณเขาแหลม เขาฟ้าผ่า คลองอีเท่า โปร่งจันแมว น้ำตกเหวนรก เขาร่ม ส่วนทางด้านปากช่องนะคะ ก็จะนิยมออกไปทางบริเวณจุดชมวิว รวมถึงด่านศาลเจ้าพ่อ ส่วนพฤติกรรมที่ช้างออกมาในช่วงนี้ค่อนข้างมาก แล้วก็ออกมาทำลายข้าวของเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมของช้างที่ชอบออกมาจากป่าในช่วงฤดูหนาวค่ะ เพื่อออกมาหาความอบอุ่นตามจุดต่างๆ ซึ่งเผอิญว่าเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวก็มักจะมาสัมผัสอากาศหนาวบนเขาใหญ่เช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นวงรอบของช้างอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็เหมือนกับว่าเขาเคยกินตรงไหนเขาก็จะวนกลับมาที่เดิม
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีนักท่องเที่ยวอาจจะต้องเป็นฝ่ายหลบเลี่ยงให้เจ้าบ้านเขาได้อยู่สงบสงบนะคะ
ครับ เออ ครับ
มากันที่เรื่องของ